สวัสดีสวีดัสทุกคนเพจเช่นเคยนะครับผมนิกนะครับแล้ววันนี้ เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map E.R.P.O ซึ่งแบบนี้ก็จะเล่นคล้ายๆกับเกม Repo นะครับซึ่งเราจะต้องไปขโมยของในสถานที่ต่างๆให้ได้จำนวนเงินเท่ากับเป้าหมาย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูกันเลย มันพูดอะไรของมันวะ อ้าว โอ้ โอเคเราแอบได้ ดูเหมือนเราจะต้องไปขโมยของมูลค่า12,000เอ้ยติด อันนี้คือยังไงเนี่ย นี่เหรอ โอเคเราไปเอาของก่อนดีกว่า เปิดเริ่มด้วยตรงนี้เลย เก็บได้ไหมเนี่ย อ๋อเทียน อันนี้900เฮ้ย โอ้แตกได้ด้วยโอเค แมปเขาทำมาดีนะแตกได้ด้วย รูปขโมยไหมไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้หยิบนี้ มีอะไรน่าสนใจไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ไง โอ้ 12,000ก็12,000กี่แล้ววะ2,700โอ้จะไม่มีตัวอะไรใช่ไหม คงมีแหละโอ้ยเสียงเพลงก็น่ากลัวเหลือเกิน ผมคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยที่มาคนเดียว โอ้โห ของเยอะของเยอะ แต่ราคาน้อยไปหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย เก็บมาก่อน โอ้ เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อแตกแตกแตก เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ห้องต่อไปเลย เอาเปิดไม่ได้ เฮ้ย พลาดว่ะ เฮ้ย ของดีเก็บมา ไม่มีอะไรขโมยเลย เฮ้ย ใครเอามาวางให้ หรือมันอยู่อยู่แล้ว นะใครเอามาให้ก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่า เราขโมยไปก่อนดีกว่า โอ้โห2,000เหลือ900โอ้โห600กี่แล้วเนี่ย อีกนิดเดียว เราไปกันดีกว่า โอ้ โห ไกลแล้วทุกคน ผมว่าจะไม่มีตัว อะไร สงสัยหูฝาด เฮ้ย ออกวิ่งได้ด้วย โอเค เอาไว้หนีผี มาได้นี่ก็จบแล้ว โอ้ยัง มันไม่เหลืออะไรแล้วอะ เฮ้ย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  ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่มความท้าทายหน่อยผมเปิดไมค์ดีกว่า ฮัลโหล มาดิ ผี อย่ามาจริงนะ เฮ้ยติด โอ้โห แย่แล้วหลงทาง โอเค รอดปลอดภัยทุกคนไม่เจอตัวอะไร หรือมันดักอยู่ ที่ โอเค ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ย อะไรดึงผมเมื่อกี้ อะไรคิดเอง ขายเลยละกัน มูลค่า อ้าว What อ๋อ โอเค เอาออก เดี๋ยว ผมตาย เอ้า ผม เอ้า อยู่ดีๆก็ตาย ไอ้นี่ทับเหรอ เอาจบเลย เกิดใหม่เลยแล้วกัน โอเค เมื่อกี้คือ ไอ้นี่มันทับผมตายใช่ไหม อ๋อ ต้องมากดตรงนี้ โอเค สรุปคือผมโดนไอ้นี่ทับตายใช่ไหม ด่านแรกอาจจะยังไม่มีอะไร แต่ด่านที่สองมีแน่ อ๋อ ร้านค้า ไหนมีอะไรบ้าง เรดาร์เอาเลยแล้วกัน มีประโยชน์ไหม ไม่รู้ เอามาก่อน เดี๋ยว เมื่อกี้นี่อะไร โอ้ย อีกแล้วเหรอ โอ้โห ขึ้นราคาด้วย <laughs> มันขึ้นราคาด้วย เริ่มใหม่ก็ได้วะ มาทุกคน ที่เก่าที่เดิม เพิ่มเติมคือ รู้แล้วว่าไอ้นี่มันจะทับเรา โอ้ย มาประทันถึงที่ 400 ถึงสักที โอเค ผมไม่ตาย ไอ้นี่มันทับผมตายจริงๆด้วย เรียบร้อย ไปที่ต่อไป กลับมาที่ร้านค้า กด E คือใช้งานใช่ไหม ไม่รู้จะเจอผีอะไรบ้างทุกคน เราเอาหาผีไปด้วย อันนี้คืออาวุธใช่ไหม แผง โอ้โห ไม้ตีไม้ใช่ไหม อ่ะ เอาไปด้วย ราคากี่วะ 200 เอ้ย 2,000 6,000 8,000 18,000 โอเค ตังค์เหลือ 800 เฮ้ย ไม้ ลืมไม้ โอ้ย เฮ้ย damage กี่เนี่ย โอ้โห20โอเคไม่เอาละ ไม่เอาละอ้าว ที่เดิมเหรอเนี่ย อันนี้ก็จะมีผีใช่ไหม โอ้ยมาถึงก็เจอของแพงเลย โควต้า 14,000เฮ้ยน้อยกว่าเมื่อกี้อยู่นะ เฮ้ยมากกว่าเมื่อกี้นี่หว่า เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย สี่ มันไปยัง โอ้ดีนะมันไม่ one shot มันอยู่เหรอ เราฆ่ามันก่อนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโยน โอเค ไม่โอเค โอ้ยดุ้งเลยเรดาร์อะไรวะไม่เห็นเจอผีเลย โอ้โห ช่วงนี้ขาดแคลน Robux เอาเป็นว่าวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่า โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ ผมว่าที่นี่มันดูแปลกไปหน่อยเราเปลี่ยนที่ปิดคลิปดีกว่า กลับมาแล้วด็อกเดย์อยู่บ้านหรือเปล่า
เออ
ทำอะไรอยู่อะ catnap หาเหาให้ด็อกเดย์เหรอ
หลับลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยทำอะไรของนายเนี่ยแค่
นี่แปลกจังเล่น RPO ก็ไม่น่าจะกลับไวขนาดนี้นี่นะว่าจะอยู่เล่นกับด็อกเดย์สองคนซะหน่อยกลับมาเร็วเหลือเกินวันนี้
นี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่า catnap
อ๋อไม่หรอกก็แค่หลับไป เราเอานี้ขึ้นไปไว้บนเตียงก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวตื่นมา น่าจะยุ่งน่าดูเลย
นั่นสิ เอามาเอามา
ฝันเหรอ อ้าว catnap ด็อกเดย์อยู่กันพร้อมหน้าเชียว
เอนิกทำไมนายกลับเร็วจังเลยวันนี้
มันติดปัญหานิดหน่อยตรงที่ฉันเล่นไม่เป็นน่ะ
อ้าว
แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว EP หน้าฉันจะกลับมาแก้มือใหม่ แน่นอนมี EP 2จะว่าไปเมื่อกี้
อะไรอะไรอะไรเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะใช่ไหม catnap
ใช่ใช่เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรติดหัวด็อกเดย์อยู่อ่ะฉันก็เลยเอาออกให้
ดูก็รู้ว่ารูปหัวด็อกเดย์อยู่ เฮ้ยเผลอนอน คือปิดคลิปที่นู่นมันดูแปลกอะหน้าตามันดูไม่เป็นตัวฉัน ฉันก็เลยมาปิดคลิปที่นี่อะนายมาปิดคลิปด้วยกันดีไหม
เอาสิเอา
เอาด้วย ไปกันเลย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างชอบกันไหม
ถ้าชอบกดปุ่มไลค์ ถ้าใช่กดปุ่ม sub นะครับ
คลิปหน้าจะเป็นอะไร เราติดตามดูกันได้เลยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากทุกคนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้
คลิปจบแล้วครับ
คลิปจบแล้วครับ
ไว้เจอกันครั้งหน้า
ไว้เจอกันครั้งหน้า